สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.เสรีทุบโต๊ะนักการเมืองชั่วแค่ไหนไม่น่ากลัว เท่ากับประชาชนโง่หลงเชื่อข้อมูลของนักการเมืองชั่ว เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ครับบอกว่า กฎหมายขวางสิ่งที่อยากทำก็แก้กฎหมาย คนขวางสิ่งที่อยากทำก็ย้ายก็ปลดคน วิธีคิดแบบนี้เนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยไหมคะ ใช้กับการบริหารบริษัทส่วนตัวเนี่ยคงพอจะทำได้แต่จะใช้กับประเทศชาติไม่น่าจะเหมาะสมนะคะ การแก้กฎหมายการย้ายคนการปลดคนที่ไม่ได้ทำผิดอะไรนอกจากไม่เห็นด้วยกับนโยบายไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ วิธีคิดแบบนี้น่าเป็นห่วง พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องแต่ชอบให้ข้อมูลผิดๆกับสังคม แต่ก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งพร้อมที่จะเชื่อ บางพรรคมีข้อมูลที่ถูกต้องแต่จงใจบิดเบือนเพื่อให้ร้ายคนอื่นด้วยความมั่นใจว่าสาวกเนี่ยจะเชื่อข้อมูลเหล่านั้น ถ้าประชาชนยังเชื่อข่าวลวงข่าวหลอกข่าวลือข่าวผิดข่าวบิดเบือนบ้านเมืองไปไม่รอดแน่ๆคนให้ข่าวปลอมข่าวผิดข่าวบิดเบือนก็ขยันสื่อสาร แต่คนที่มีข่าวจริงเนี่ยกลับไม่ค่อยจะสื่อสารในยุคสงครามข่าวสารที่เราอยู่กันเวลานี้คิดดูว่าใครจะชนะฝ่ายหนึ่งเต็มที่แต่อีกฝ่ายหนึ่งย่อแยะ อาจารย์เสรีบอกว่านักการเมืองเนี่ยชั่วแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ยังไม่น่ากลัวเท่ากับประชาชนที่โง่และก็หลงเชื่อข้อมูลของนักการเมืองชั่วๆเลยนะคะ